นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งประสบอุบัติเหตุบนเกาะร้างเกาะนี้เต็มไปด้วยรังใหญ่เล็กไม่ใช่แค่รูปร่างของดอกเบญจมาศแต่ละคนไม่หยุดเคลื่อนไหวไม่มีใครกล้าแตะต้องพวกมันแต่ใครจะไปคิดว่าสิ่งนี้จะตอบสนองอย่างกระทันหันลากผู้เยี่ยมชมเข้าไปในถ้ำโดยตรงปรากฏว่าธรรมชาติของพวกเขามันกระหายเลือดและผู้คนถูกทำร้ายมีบาดแผลที่ขานั่นเป็นเหตุผลที่พบการโจมตีแต่สิ่งเหล่านี้มาจากไหนพร้อมกับผู้มาเยือนอย่างช้าๆกลับเจอของแปลกบนเกาะอีกแล้วต้นไม้ในป่านี้ไปต่อเรื่อยๆแล้วเจอต้นไม้หนึ่งต้นก็หายไปทุกคนคิดว่ามันเป็นภาพลวงตาแต่มีเพียงเจียงเสี่ยวหลินเท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นแน่นอนมีสหายในนั้นหยุดดื่มน้ำก็หายวับไปในพริบตาครึ่งบนของเขาอยู่ในตำแหน่งแปลกอกอโดนแทงไปทั้งตัวมองขึ้นไปบนต้นไม้ปรากฏว่าเหนือป่านั้นมีแมงมุมยักษ์ย้ายต้นไม้เหล่านั้นหายไปแล้วมันคือขาของแมงมุมจริงทุกคนยิงมันด้วยปืนแต่มันใช้ไม่ได้ผลสหายหนึ่งคนโดนโจมตีอีกแล้วเขารู้ว่าเขาจะตายจึงหยิบระเบิดออกมาแล้วมาบรรจบกับขาแมงมุมแล้วจึงไล่มันไปได้คนกลุ่มเล็กไม่อยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับบออะไรแค่หวังว่าจะมีทางรอดออกไปจากที่เลวร้ายแห่งนี้ซะแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือภายในเกาะนี้มีสถาปัตยกรรมของมนุษย์พร้อมกับทุกคนเข้าไปข้างในเพิ่งค้นพบความจริงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหล่านี้ข้างในมีศพสวมชุดป้องกันสารเคมีนอกจากนี้ยังมีเอกสารการทดลองทางชีววิทยามากมายปรากฏว่าที่นี่เคยเป็นห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาของบริษัทแห่งหนึ่งพวกเขาศึกษาการวิจัยและพัฒนาอาหารงูแต่ดัดแปลงพันธุกรรมสิ่งมีชีวิตที่นี่ไม่ใช่แค่จับงูได้เยอะและเผาผลาญชีวิตเหล่านี้เป็นระยะผลลัพธ์ที่ประมาททำให้เกิดข้อผิดพลาดยีนที่เปิดเผยนำไปสู่กรรมทำให้ทุกคนบนเกาะแตกสลายงูจงอางที่ใหญ่ที่สุดก็สูญเสียการควบคุมเช่นกันไม่เพียงแต่พวกมันจะครองเกาะนี้เป็นประจำยังเชี่ยวชาญในการโจมตีผู้คนเพื่อแก้แค้นที่ถูกกดขี่ข่มเหงมานานนี่คือภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ออกฉายงูกอลายพันธุ์ใต้ท้องทะเลลึกเพราะหนังได้ฉายแล้วฉันจึงบอกได้แค่ที่นี่ส่วนกลุ่มคนจะหนียังไงดีบรรษัทที่ไม่ซื่อสัตย์จะจ่ายราคาเท่าไหร่เชิญรับชมกันได้เลยครับงูสาวสิบแปดปีตัวนี้เสร็จสิ้นพิธีลอกคราบเธอคลานออกมาจากการลอกคราบทีละน้อยดึงคราบออกแล้วกลายเป็นผู้หญิงสาวสวยเหตุผลที่เธอพยายามแปลงร่างเป็นมนุษย์คือต้องการโดยกำเนิดเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นชีวิตต่อไปของงูเพราะตั้งแต่ที่มนุษย์ปรากฏตัวเผ่างูเริ่มถูกบังคับให้เผชิญกับการถูกฆ่ามนุษย์ไม่ได้แค่ผ่าท้องงูเพื่อทำยาพวกเขายังนำเนื้องูไปยังร้านอาหารเนื้องูทั่วโลกทำอาหารอร่อยๆแถมยังเอางูมาดองเหล้าดองทุกๆสิบปีแต่สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะคุกคามการขยายพันธุ์ของงูอะไรเป็นสาเหตุของการแก้แค้นของงูพ่อค้าที่ไร้ยางอายอีกแล้วเริ่มพัฒนาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนื้องูย่างพวกเขาโยนงูหลายหมื่นตัวลงในหลุมลึกแล้วเผาด้วยไฟอันร้อนรนไม่คิดว่ารูจะใหญ่ขนาดนี้ไฟบางดวงก็ปกปิดไม่ได้ทำให้งูบนขอบคลานขึ้นมาได้ไม่รอให้คนมาตอบโต้กัดนักดับเพลิงตายแล้วก็กัดผู้คุมให้ตายทีละคนงูนับหมื่นตัวกระจายอยู่บนเกาะทะเลทรายแล้วหัวหน้าบริษัทอาหารก็รู้เรื่องวุ่นวายนี้รีบพาพวกเมียน้อยหนียามบนเกาะควบคุมไม่ได้จริงๆเลยวางแผนจะหนีออกจากเกาะแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยากวิ่งในพริบตาหนึ่งปีผ่านไปบนเกาะก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างถล่มทลายแต่เรือยอชต์ที่ไม่รู้สถานการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ระวังที่จะผ่านที่นี่โดนงูใต้ทะเลโจมตีอย่างรวดเร็วผู้โดยสารบนเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บบางส่วนแต่ไม่มีใครรู้ว่างูพวกนี้มาเพื่อแก้แค้นนักท่องเที่ยวโชคดีรอดไม่ถึงสิบ คน ตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันปลอดภัยในห้องนักบิน คือการสามารถหนีอุบัติเหตุได้สำเร็จ แต่บังเอิญตรงประตูกระจกห้องนักบิน ทันใดนั้นงูตัวใหญ่ปรากฏขึ้น เมื่อทุกคนมาที่ดาดฟ้าเพื่อดู เพิ่งรู้ว่าเป็นงูยักษ์ย้าย
的蟒蛇。
เจียงเสี่ยวหลอนบอกให้ทุกคนนั่งเรือแคนูหนีไปก่อน หลังจากนั้นเขาก็อยู่ข้างหลัง เขาใช้ค้อนทุบท่อส่งน้ำทั้งหมดบนเรือ เติมน้ำมันรถได้ทุกที่ รอให้งูพันรอบเรือให้แน่น เขาก็ยิงสัญญาณ
号枪。
มองเสี่ยวหลินกับงูพร้อมกัน ทุกคนเศร้ามาก แต่ตอนนี้แขนเขาขึ้นไปเกาะข้างเรือ ปรากฏว่าเหตุผลที่เสี่ยวหลินใช้ปืนสัญญาณจุดไฟ มันคือการให้เวลาตัวเองในการหลบหนี แต่อะไรคือจุดของการมีแผนที่ดีกว่านี้ ที่ท่าเรือใกล้เคียงมีที่เดียวคือเกาะทะเลทอราย สภาพแวดล้อมการเอชีวิตรอดบนเกาะนั้นเข้มข้นกว่าบนเรือ เสียดายที่ผู้คนไม่รู้ ชาวนางูในหูเป่ยฆ่างูพิษกว่า เจ็ดสิบ ตัว ผลลัพธ์ ห้า ปีต่อมาจู่ๆก็เจองูฝูงหนึ่ง ชาวนาโดนได้อยู่ตรงจุด เหลือเพียง เก้า บาดแผลในร่างกาย เรื่องนี้ทำให้สื่อท้องถิ่นตกใจ เพราะหลังจากที่ชาวนาเสียชีวิต เหนือหลุมศพมีงูพันอยู่รอบตัวเสมอ นอกจากนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน ทุกเดือนมีนาคมและกันยายน จะมีฝูงงูคอลานออกจากทุกทิศทุกทาง ระบำ รอบหลุมศพเหมือนไปร่วมชุมนุม ฉากมหึมานี้หาได้ยากในร้อยปี บ้างก็ว่างูเกิดมาพร้อมการแก้แค้น เหตุการณ์ของชาวนาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะผ่านคนที่รู้ความจริงเปิดเผย หลังจากที่ชาวนาคนนี้ฆ่างูไปแล้ว เจ็ดสิบ ตัว ตลอด ห้า ปีผ่านมาเขามักจะถูกงูไล่ล่า ระดับของความเกลียดชังนั้นดูจะรุนแรงมาก พอชาวนาตายงูก็ยังไม่ยอมปล่อย แต่ทำไมคนจับงูถึงมีเยอะจัง และงูพิษเท่านั้นที่จะล่าเขา แถมยังมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นมากมายทุกเรื่องคือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ ตัวอย่างเช่นเรือสินค้าแล่นเรือในมหาสมุทรแปซิฟิก นักท่องเที่ยวสนใจแต่ร้องเพลงและเต้น แต่ไม่ระวังอันตรายถึงชีวิต เรือทั้งลำถูกงูล้อมไว้อย่างลึกลับ เมื่อพนักงานบริการจัดห้องนั่งเล่น ทันทีที่เธอเปิดผ้าห่มงูก็เล็งมาที่เธอ คนส่วนใหญ่บนเรือก็ไม่รู้เรื่องนี้ มีคนกำลังใช้ห้องน้ำส่วนตัว จู่ๆก็มีงูออกมาจากรูระบายน้ำ กัดเขาจนตาย มีแขกที่โชคดีกว่า นั่งอยู่ในห้องน้ำเมื่อเขาถูกโจมตีชายหนุ่มบนเรือพบความผิดปกติ จึงเตือนทุกคนให้ป้องกันตัวเองทันที แต่คุณครับอย่าซ่อมเลยที่นี่มีงู บ้าไปแล้ว ไปเอางูที่ไหนมาขึ้นเรือ ผู้ชายชื่อเสี่ยวหลิน เนื่องจากความเข้าใจทางชีววิทยาบางอย่าง จึงรีบพบเห็นปรากฏการณ์ประหลาดในตัวงู เห็นได้ชัดว่างูชนิดนี้ไม่ใช่งูชนิดที่จะทำร้ายคนได้ตามต้องการ แต่ทำไมพวกมันถึงโจมตีทันทีที่เขาขึ้นเรือ ปรากฏว่างูเหล่านี้ทั้งหมดมาจากเกาะเดียวที่อยู่ใกล้แปซิฟิกใต้ ปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ด้วย